ก็สวัสดีชาวผู้ติดตามช่อง Follower อ่อนแก้ว Channel ทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มเอสโซนะครับผมแล้วก็ฝนกำลังตกหนักกันเลยทีเดียว ภาพอาจจะไม่ชัดอาจจะเบลอสักหน่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ 31 สิงหาคม เป็นวันที่ปั๊มเอสโซจะเปิดให้บริการเป็นวันสุดท้ายนะครับ ซึ่งกว่าผมจะได้ลงคลิปนี้ก็คงเป็นช่วงที่แม่กลับ และปั๊มเอสโซน่าจะปิดตัวลงไปแล้ว และเปลี่ยนเป็นปั๊มบางจากนะครับผม ส่วนใครที่มีสมาชิกเอสโซสมายและมีแต้มอยู่นะครับ หลังจากวันที่ 1 กันยายนน่าจะมีการโอนไปที่บางจากนะครับ ก็คือถ้าใครที่มีสมาชิก แบบมีสมาชิกของบางจากอยู่แล้วอะ เราก็ สามารถโอนคะแนนได้เลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรสมาชิกบางจากนะครับผม รอปั๊มเอสโซที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับ เปลี่ยนเป็นปั๊มบางจากก่อน แล้วเราก็ไปทำการสมัครสมาชิกบางจากที่ปั๊มนั้น และทำการโอนแต้มจากเอสโซสมายมาที่บางจากนะครับผม ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเราต้องกดโอนเองหรือโอนอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าผมได้ข้อมูลคร่าวๆมาประมาณนี้ วันนี้ผมถ่ายเป็นวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ แล้วก็ ปั๊มเอสโซก็บริการเป็นวันสุดท้ายพอดี น้ำมันรถผมก็หมดพอดีด้วย เดี๋ยวเราจะไปเติมส่งท้ายกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายแล้ว ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะห้ามถ่ายแล้วล่ะ วันสุดท้ายแล้วเนาะ ก็น่าจะหยวนๆกันหน่อย เดี๋ยวผมจะ ไปเติมน้ำมันแล้วก็ถ่ายเลยครับ เดี๋ยวขอสวมหมวกกันน็อกสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขี่รถไปเลยนะครับ น้ำมันหมดพอดีก็ไปเติมครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำมันให้เราเติมด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน ไม่เห็นมีมอเตอร์ไซค์มาต่อคิวเลย91เต็มถังครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค นี่นะครับ เราก็เติมน้ำมันกัน ปั๊มเอสโซบริการวันสุดท้าย 31 สิงหาคม ต่อจากนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นบางจากแล้วนะครับ
สงสารนะพี่ เดี๋ยวเริ่ม ถึงวันสุดท้ายแล้ว 170
พี่ผมขอถามหน่อยแล้วคะแนนสมาชิกเอสโซนี่จะโอนไปบางจากยังไงเหรอครับหรือว่ามันจะโอนอัตโนมัติเหรอ
ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรไม่รู้
อ๋อแต่เป็นหลังวันที่1 กันยาใช่ไหมครับ โอเคพนักงานบอกว่ามันต้องลงทะเบียนนะครับแต่เดี๋ยวน่าจะต้องทำหลังวันที่1 กันยา โอเคขอบคุณครับนี่ครับเราเติมไป โซฮอล91 170 บาทครับผม พอดีว่า95เขาหมดแล้วครับและเนื่องจากปั๊มเขาก็กำลังจะปิดตัวเนาะเขาก็ ไม่ได้เขาไม่ได้เติมน้ำมันมาที่ปั๊มอ่ะ ก็คือมีน้ำมันเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ขายเท่านั้น ซึ่ง เรื่องคะแนนสมาชิกก็ถ้ามีข่าวสารอะไรเดี๋ยวผมจะติดตามให้อีกทีนะครับเดี๋ยวก็จะมาลงไว้ที่รายละเอียดใต้คำบรรยายใต้คลิป หรืออาจจะมีคลิปแยกต่างหากให้นะครับผม ก็ เห็นเขาบอกว่าจะทยอยเปลี่ยนนะครับผมแต่พนักงานก็พูดอยู่ว่าเป็นวันสุดท้ายก็คือคิดว่าปั๊มนี้ น่าจะเปลี่ยนเลยอ่ะและอีกอย่างปั๊มนี้มันก็อยู่ใจกลางกรุงเทพด้วยครับ เอสโซแห่งนี้มันก็อยู่ใจกลางกรุงเทพด้วยเนี่ยบนถนนพระราม4ผมบอกเลยสาขาเนี้ย ปั๊มเอสโซสาขาพระราม4นะครับอยู่ใกล้ๆกับโลตัสพระราม4และบิ๊กซีพระราม4แล้วก็คลิปนี้ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับในกล้องก็อาจจะไม่ชัดสักหน่อยนะครับพอดีถ่ายตอนฝนตกแล้วผมเอาถุงพลาสติกคลุมด้วย ส่วนเรื่องข่าวสารไม่ใช่ข่าวสารเนี่ยพูดผิดอีกแล้วส่วนเรื่องข่าวสารก็อย่างที่ผมบอกครับมีอะไรเดี๋ยวผมอัปเดตให้แน่นอน ก็เดี๋ยวผม จะลองเปิดแอป Grab วิ่งดูนะครับตอนนี้ฝนมันเริ่มเบาลงไม่ได้หนักเป็นพายุแล้วเดี๋ยวจะลองดู ตอนนี้เป็นเวลา 19:06 น.นะครับเดี๋ยวก็จะวิ่งงานต่ออีกสัก1 ชั่วโมงค่อยเข้าบ้านแต่ถ้าไม่มีลูกค้าก็อาจจะเข้าบ้านเลยครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเอสโซให้บริการเรามา129 ปีนะครับผมวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย